วันนี้ทางช่องได้เปิดปุ่ม Super Thanks เป็นปุ่มสนับสนุนช่อง โดยกดปุ่มขอบคุณ จากนั้นเลือกจำนวนตามที่ต้องการได้เลย หากท่านใดสนใจสนับสนุนช่อง สามารถกดปุ่มนี้เลยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับ สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับสู่ช่อง MATHS TERRY นะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นการเข้าสู่บทเรียนการเรียนรู้การวิเคราะห์ความน่าจะเป็นตามหลักการทางคณิตศาสตร์ของตัวดับขนมไทย หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังหน่วยการเรียนรู้ต่างๆของการวิเคราะห์ความน่าจะเป็นอัตราการปรุงสูตรอาหารแต่ละสูตรนะครับทางช่องก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังใช้สติในการนำการวิเคราะห์ไปพิจารณานะครับเพราะเป็นเพียงแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้น โดยในคลิปนี้นะครับสำหรับเมนูดับขนมไทย หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จะมีทั้งหมด ยี่สิบ เมนูนะครับที่นำมาวิเคราะห์ความน่าจะเป็นสำหรับอัตราการปรุงแต่งเครื่องปรุงแต่ละสูตรแต่ละเมนูนะครับ ก็เข้าสู่เมนูที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นเมนูของอาจารย์ปุ้ยนะครับจะเป็นชุดวิเคราะห์ออกมาให้ได้ดับเฉพาะหน่วยใต้ชุดที่สี่นะครับสิบไม่เกี่ยวโดยสิบหกสิงหาคมดับเฉพาะหน่วยใต้สองขออภัยครับหน่วยใต้ห้านะครับออกหกสามหน่วยออกสามผ่านสำหรับวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดวิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาได้ดับเฉพาะหน่วยใต้สอง สิบไม่เกี่ยวก็จะเป็นเมนูที่หนึ่งของอาจารย์ปุ้ยนะครับต่อมาจะเป็นเมนูที่สองนะครับของอาจารย์ปุ้ยอีกหนึ่งชุดจะเป็นชุดดับเฉพาะหน่วยใต้ชุดที่สามในครั้งก่อน สิบหก สิงหาคมดับเฉพาะหน่วยใต้สี่ออกหกสามหน่วยออกสามผ่านสำหรับวันที่หนึ่งกันยายนวิเคราะห์ออกมาได้ดับเฉพาะหน่วยใต้เจ็ดก็จะเป็นเมนูที่สองนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่สามของอาจารย์ปุ้ยอีกหนึ่งชุด ชุดวิเคราะห์ออกมาให้ได้ดับเฉพาะสิบใต้ชุดที่หก หน่วยไม่เกี่ยวนะครับ สิบหก สิงหาคมดับเฉพาะสิบใต้สามนะครับ ออกหกสาม สิบออกหก ผ่าน ส่วนหนึ่งกันยายนหกแปด นะครับ วิเคราะห์ออกมาได้ดับเฉพาะสิบใต้หก หน่วยไม่เกี่ยวนะครับสำหรับเมนูที่สาม ต่อมาจะเป็นเมนูที่สี่ของอาจารย์ปุ้ยนะครับ เป็นเมนูของอาจารย์ปุ้ยจะเป็นชุด ดับเฉพาะสิบใต้ชุดที่ห้า สิบหก สิงหาคมดับเฉพาะสิบใต้แปด ออกหกสาม สิบออกหก ผ่าน ส่วนหนึ่งกันยายนดับเฉพาะสิบใต้แปดนะครับ ก็จะเป็นเมนูที่สี่ของอาจารย์ปุ้ย ต่อมาเมนูที่ห้านะครับ เมนูของอาจารย์ปุ้ยอีกหนึ่งชุด ชุดวิเคราะห์ออกมาให้ได้ดับเฉพาะสิบใต้ชุดที่สาม โดยท่านอาจารย์ก็คำนวณคำนวณอัตราการปรุงเครื่องปรุงออกมาได้ดับเฉพาะ ครั้งก่อนนะครับ สิบหก สิงหาคมดับเฉพาะสิบใต้แปดออกหกสาม สิบออกหกผ่าน ส่วนหนึ่งกันยายนดับเฉพาะสิบใต้สามนะครับ ก็จะเป็นเมนูที่ห้า ต่อมาเมนูที่หก จะเป็นชุดเมนูของอาจารย์ปุ้ยอีกหนึ่งชุด ชุดดับเฉพาะสิบใต้ชุดที่หนึ่ง สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมาดับเฉพาะสิบใต้เก้าออกหกสาม สิบออกหกผ่าน ส่วนหนึ่งกันยายนนะครับ ดับเฉพาะสิบใต้สี่ นะครับ ก็จะเป็นเมนูที่หก ทั้งหกชุดนี้ก็จะเป็นอัตราการคำนวณเครื่องปรุงแต่ละเมนูเพื่อให้ทุกท่านนำไปพิจารณา ในการปรุงอาหารแต่ละเมนูต่อไปนะครับ ต่อมาเมนูที่เจ็ดจะเป็นเมนูของอาจารย์ดูดีๆก็มีโชคจะเป็นชุดดับร้อยสิบหน่วยเหนือ ใน สิบหก สิงหาคมดับสองออกแปดหกห้าผ่าน ส่วนหนึ่งกันยายนวิเคราะห์ออกมาได้ดับร้อยสิบหน่วยเหนือสี่ก็จะเป็นเมนูที่เจ็ดนะครับ ต่อมาเมนูที่แปดจะเป็นเมนูของอาจารย์ชวโรจน์จะเป็นชุดดับคู่ใต้สองชุด อ่า ดับคู่ใต้แบบสองตัวนะครับ ในครั้งก่อนออกหกสามก็ผ่านนะครับ สิบหก สิงหาคม ส่วนหนึ่งกันยายนนะครับ ก็จะมีดับดังนี้นะครับ ห้าเจ็ดเจ็ดห้า ห้าแปดแปดห้า ห้าเก้าเก้าห้า เจ็ดแปดแปดเจ็ด เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า แปดเก้าเก้าแปด นี่ก็จะเป็นอัตราการตวงนะครับ เครื่องปรุงแต่ละเมนูเพื่อให้ทุกท่านนำไปพิจารณาต่อไปสำหรับเมนูที่แปดต่อมาเมนูที่เก้าจะเป็นเมนูของอาจารย์เทพบันลือ จะเป็นชุดดับใต้ทุกหลัก ในครั้งก่อนนะครับ สิบหก สิงหาคม ดับหกนะครับ ออกหกสามหลุด โอกาสสูงที่จะกลับมาดับผ่านอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในวันที่ หนึ่ง กันยายน ดับใต้ทุกหลักดับศูนย์ ก็จะเป็นเมนูที่เก้านะครับต่อมาจะเป็นเมนูที่สิบนะครับ ของอาจารย์สตางค์ จะเป็นชุดดับใต้ตัวตรงนะครับ โดยอัตราการวิเคราะห์ เครื่องปรุงเมนูชุดนี้นะครับ ก็ในครั้งก่อน สิบหก สิงหาคม หลุดไปออก หกสาม ดับ หกสาม ส่วน หนึ่ง กันยายนนะครับ ดับตัวตรงก็จะมีดับ สี่เจ็ดเก้าสอง หกสามเจ็ดหก แปดเก้าห้าศูนย์ หนึ่งแปดสามสี่ศูนย์ห้า แล้วก็ สองหนึ่ง นะครับ ก็จะเป็นเมนูที่สิบนะครับ เพื่อพิจารณาวิเคราะห์อัตราการปรุงเครื่องปรุงของเมนูที่สิบต่อไปต่อมาจะเป็นเมนูที่สิบเอ็ดนะครับ จะเป็นเมนูของคนวันอังคาร จะเป็นชุดดับผลรวม สิบ หน่วยใต้นะครับ โดยในครั้งก่อน สิบหก สิงหาคม วิเคราะห์ออกมาได้ดับผลรวม สิบ หน่วยใต้ ศูนย์ ออก หกสาม บวกกันได้ผลรวม เก้า ผ่าน สำหรับเมนูที่ สิบเอ็ด นะครับ ท่านอาจารย์ก็ได้ตวงอัตราเครื่องปรุงออกมาได้ ดังนี้สำหรับ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ดับผลรวม เจ็ด ก็จะมีดับ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หก สอง ห้า สาม สี่ สี่ สาม ห้า สอง หก หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า แล้วก็ เก้า แปด ก็จะเป็นเมนูที่ สิบเอ็ด นะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่สิบสองจะเป็นเมนูของคนวันอังคารอีกหนึ่งชุด จะเป็นชุดดับผลรวมสิบหน่วยเหนือ ในครั้งก่อน สิบหก สิงหาคม ดับผลรวมสิบหน่วยเหนือเจ็ด ออกหกห้า บวกกันได้ผลรวมหนึ่ง ผ่านส่วน หนึ่ง กันยายนท่านอาจารย์ก็ได้ตวงอัตราการปรุงเครื่องปรุงออกมาได้ดับผลรวมเจ็ด ดับตัวตรง ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หก สอง ห้า สาม สี่ สี่ สาม ห้า สอง หก หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า แล้วก็ เก้า แปด ก็จะเป็นเมนูที่สิบสองนะครับ ต่อมาเมนูที่สิบสามจะเป็นเมนูของอาจารย์เปิ้ลจะเป็นชุดดับใต้ทุกหลัก โดยในครั้งก่อน สิบหก สิงหาคมดับหนึ่งออกหกสามผ่าน สำหรับวันที่ หนึ่ง กันยายนนะครับ ท่านอาจารย์ก็ได้ตวงอัตราการปรุงเครื่องปรุงได้ดับใต้ทุกหลักดับหนึ่ง สำหรับเมนูที่สิบสามนะครับ ต่อมาเมนูที่สิบสี่จะเป็นเมนูของอาจารย์เปิ้ลอีกหนึ่งชุด จะเป็นชุดดับเฉพาะสิบใต้หน่วยไม่เกี่ยว ในครั้งก่อน สิบหก สิงหาคมดับสิบใต้สี่ออกหกสาม สิบออกหกผ่าน สำหรับอัตรา การตวงเครื่องปรุงสำหรับเมนูที่สิบสี่ หนึ่ง กันยายน หกแปด วิเคราะห์ออกมาได้ดับเฉพาะสิบใต้สาม หน่วยไม่เกี่ยวนะครับ ก็จะเป็นเมนูที่สิบสี่ ต่อมาเมนูที่สิบห้าจะเป็นเมนูของอาจารย์เปิ้ล จะเป็นชุดดับเฉพาะหน่วยใต้สิบไม่เกี่ยว ในครั้งก่อน สิบหก สิงหาคมดับหน่วยใต้หนึ่งออกหกสาม หน่วยออกสามผ่าน สำหรับวันที่ หนึ่ง กันยายนท่านอาจารย์ก็ได้ตวงอัตราเครื่องปรุงสำหรับเมนูที่สิบห้าได้ดับหน่วยใต้สามนะครับ ก็จะเป็นเมนูที่สิบห้า ต่อมาเมนูที่สิบหกจะเป็นเมนูของอาจารย์กุ้ง จะเป็นชุดดับเฉพาะสิบหน่วยเหนือ โดยในครั้งก่อน สิบหก สิงหาคม ดับสิบหน่วยเหนือห้าออกหกห้า หลุดหน่วยออกห้านะครับสำหรับ หนึ่ง กันยายนโอกาสที่จะกลับมาเดินดีก็อยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ วิเคราะห์ออกมาได้ดับเฉพาะสิบหน่วยเหนือห้าสำหรับอาจารย์กุ้ง เมนูอาจารย์กุ้งเมนูที่สิบหกนะครับ ต่อมาเมนูที่สิบเจ็ดจะเป็นเมนูของอาจารย์เทพบรรลืออีกหนึ่งชุด จะเป็นอัตราการตวงเครื่องปรุงนะครับ ดับใต้ทุกหลัก โดยชุดนี้ หนึ่ง กันยายนดับใต้ แปด กับ เก้า แปด กับ เก้า นะครับ ก็จะเป็นเมนูที่ สิบเจ็ด นะครับ ต่อมาเมนูที่ สิบแปด จะเป็นเมนูของอาจารย์มุก จะเป็นชุดดับเฉพาะ สิบ หน่วยเหนือ ตัวตรงตัวกลับ ในครั้งก่อนนะครับ สิบหก สิงหาคมหลุดออก หกห้า แล้วก็ หนึ่ง สิงหาคมก็หลุดนะครับ ออก ห้าสอง ดับ ห้าสอง หลุดติดต่อกัน สอง ครั้ง โอกาสที่จะกลับมาดับผ่านก็อยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในวันที่ หนึ่ง กันยายน อาจารย์มุกก็ได้ ตวงอัตราเครื่องปรุงทั้งหมดนะครับ ได้ดังนี้สำหรับเมนูที่ สิบแปด ดับตัวตรงตัวกลับ แปดเก้าเก้าแปด เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด ศูนย์สามสามศูนย์ หกแปดแปดหก หนึ่งสองสองหนึ่ง แปดสี่สี่แปด ศูนย์สองสองศูนย์ เก้าหกหกเก้า แปดสองสองแปด หกเจ็ดเจ็ดหก เก้าศูนย์ศูนย์เก้า เจ็ดเก้า แล้วก็ เก้าเจ็ด ก็จะเป็นเมนูที่ สิบแปด นะครับ ต่อมาเมนูที่ สิบเก้า จะเป็นเมนูของอาจารย์เอกเมืองย่าจะเป็นชุดดับใต้ทุกหลัก โดยสถิติชุดนี้รวมหลุด สอง ครั้ง สิบหก สิงหาคมดับใต้ศูนย์ออก หกสาม ผ่าน ส่วน หนึ่ง กันยายนอาจารย์ได้ตวงอัตราเครื่องปรุงสำหรับเมนูที่ สิบเก้า ดับใต้ทุกหลักดับ ห้า ก็จะเป็นเมนูที่ สิบเก้า นะครับ แล้วก็เมนูที่ ยี่สิบ จะเป็นเมนูของอาจารย์สตางค์จะเป็นชุดดับใต้ทุกหลักมายากใต้นะครับ โดย สิบหก สิงหาคม ดับ แปด ออก หกสาม ผ่าน ส่วน หนึ่ง กันยายน ท่านอาจารย์ก็ได้ตวงอัตราการปรุงเครื่องปรุงออกมาได้ ดับ แปด ใต้ทุกหลัก สถิติชุดนี้รวมหลุดอยู่ สี่ ครั้งนะครับ นี่ก็จะเป็นทั้งหมด ยี่สิบ เมนูนะครับ ที่ได้นำมาเสนอเพื่อให้ทุกท่านนำไปปรุง และก็คัดตวงเครื่องปรุงออกมาให้ได้เมนูที่อร่อยต่อไป หน่วยการเรียนรู้ต่างๆ แต่ละหน่วยแต่ละเมนูนะครับ ล้วนเป็นการวิเคราะห์ความน่าจะเป็น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง และขอขอบคุณหน่วยการรู้ของแต่ละอาจารย์ที่ได้คำนวณและวิเคราะห์ เพื่อให้ทุกท่านนำไปพิจารณา ตัวเด่นขนมไทย ตัวดับขนมไทย หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อไป หากชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง MATHS TERRY นะครับเพื่อจะเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไป และขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม และรับฟังนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ